สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เรามีหนังสือดีๆ มาแนะนำกันอีกเล่มหนึ่งครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Best Self เขียนโดยคุณ MikeBayer ซึ่งเป็นไลฟ์โค้ชที่มีชื่อเสียง และเป็นผู้ก่อตั้ง The Cash Foundation ด้วยครับ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเป็นสักเท่าไหร่ หรือบางครั้งเราก็ทำอะไรที่ขัดกับความต้องการของตัวเอง จนทำให้ชีวิตไม่เป็นอย่างที่ฝันไว้ ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนบอกไว้ว่าสาเหตุที่เรารู้สึกแบบนี้ ก็เพราะว่าเราได้หลงลืมตัวตนที่แท้จริงของเราไปแล้วนั่นเองครับ เขาเชื่อว่าถ้าเรากลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้อีกครั้ง เราจะมีความสุขมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันแนวคิดของคุณ MikeBayer ออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกเราจะมาพูดถึงว่าทำไมการเป็นตัวเองถึงสำคัญมาก ในการที่จะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบ และอะไรทำให้เราหลงลืมความเป็นตัวเองไป และในส่วนที่2เราจะมาดูวิธีที่ทำให้เรากลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้ง เพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงดีๆให้กับชีวิตในทุกๆด้านครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนที่1ครับ ตัวตนที่แท้จริงของเราคือสิ่งที่เราอยากเป็น เบเยอร์ผู้เขียนบอกว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เราเป็นคนในแบบที่เราฝันอยากจะเป็น ตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นประกอบด้วยค่านิยมหลักๆ และสิ่งที่เรารักจริงๆ ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตในอุดมคติของเรา เมื่อเรายอมรับและใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง เราจะเป็นคนที่เราอยากเป็นได้อย่างธรรมชาติ และมีอิสระและมีความมั่นใจในการไล่ตามสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง ลองคิดง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับว่าในชีวิตจริงเรา ถ้าเราเป็นคนชอบศิลปะ แต่ดันไปเรียนบัญชีเพราะครอบครัวอยากให้เราเรียน แบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าทำงานไปแบบฝืนๆครับ ไม่มีความสุข แต่ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก มันก็จะเหมือนไม่ใช่การทำงาน แต่เป็นการทำในสิ่งที่เรารักและมีความสุขกับมันได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วมาดูว่าอะไรบ้างที่ทำให้เราไม่เป็นตัวเอง ทำไมการเป็นตัวเองถึงเป็นเรื่องยากทั้งที่มันดีขนาดนั้นนะครับ ผู้เขียนอธิบายว่าตั้งแต่เด็กเรามักถูกฝึกให้กดความเป็นตัวเองของเราเอาไว้ครับ เพื่อให้คนอื่นยอมรับเราตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราได้อิทธิพลทั้งจากความเชื่อ พฤติกรรมและความคาดหวังจากครอบครัว เพื่อน และสื่อต่างๆรอบตัวเรา เราได้เรียนรู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราจะได้รับการยอมรับ ถ้าเราทำตัวเหมือนคนอื่นๆ และถ้าเราทำตัวแปลกแยก เราอาจจะถูกปฏิเสธ หรือถูกมองว่าแปลกและแตกต่างได้ ลองนึกภาพเด็กนักเรียนในห้องเรียนนะครับ ถ้าเด็กคนไหนชอบเล่นคนเดียวหรือเล่นไม่เหมือนเพื่อน ก็อาจจะถูกล้อ ถูกกลั่นแกล้ง หรือถูกมองว่าเป็นคนแปลกๆได้ ทำให้เด็กหลายๆคนเลือกที่จะปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มแทนที่จะเป็นตัวของตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะเริ่มลืมว่าตัวเองเป็นใคร ชอบอะไร เพราะเราพยายามในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็นมากเกินไป จนบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ครับ หลายคนคงเคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนครับ เช่นบางคนเรียนสายวิทย์คณิต เพราะพ่อแม่บอกว่าหางานง่าย ทั้งๆที่ใจจริงๆแล้วชอบด้านศิลปะมากกว่า หรือบางคนกลัวที่จะพูดความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป เพราะกลัวว่าเพื่อนจะไม่ชอบ และเมื่อเราไม่ได้เป็นตัวเอง เราจะไม่รู้สึกพอใจในชีวิต ในประเด็นนี้ผู้เขียนอธิบายไว้ว่า เมื่อเราไม่ได้เชื่อมต่อกับค่านิยมและความชอบที่แท้จริงของตัวเรา เราจะไม่มีเข็มทิศภายในจิตใจที่คอยบอกทิศทางให้เราตัดสินใจในแบบที่ตรงกับตัวตนของเราที่แท้จริง การขาดซึ่งเข็มทิศแบบนี้ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด และผลที่ตามมาคือความรู้สึกไม่พอใจและไม่มีความสุข เช่นเราอาจจะเลือกทำงานที่ไม่มีความหมายสำหรับตัวเอง หรือคบกับคนที่ไม่เข้ากับเราเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เหมือนหลายคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ เพราะได้เงินเดือนสูงๆ แต่ต้องทนทำงานที่ไม่ได้ชอบ ต้องเข้างานตั้งแต่เช้าและกลับบ้านดึกๆ และตัวเองก็รู้สึกเหนื่อยมากๆ จนไม่มีเวลาให้กับคนที่รักหรือครอบครัวเลย อย่างนี้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตนะครับ และเมื่อเรารู้สึกไม่พอใจในชีวิต เราก็มักจะหาทางออกด้วยการพึ่งพาสิ่งต่างๆ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เช่นบางคนก็ดื่มเหล้า บางคนก็ช้อปปิ้งจนเกินตัว บางคนก็เสพติดโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่การทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่แท้จริงเลยครับ แต่กลับทำให้เรายิ่งห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริงมากขึ้นไปอีก และกลายเป็นวงจรที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงเรื่อยๆครับ มาต่อกันที่ในส่วนที่2นะครับ วิธีกลับมาเป็นตัวเองและมีชีวิตในแบบที่เราต้องการ ในส่วนนี้เราจะมาดูวิธีที่ทำให้เรากลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเรากันดีกว่าครับ ซึ่งจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองและมีความสุขได้มากขึ้น ผู้เขียนแนะนำไว้ 3 ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ครับ 1 คือประเมินชีวิตของเรา 2 คือสร้างตัวละครที่แสดงพฤติกรรมทั้งที่ตรงและไม่ตรงกับตัวเรา และ 3 ตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงที่เราต้องการครับ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่1ครับ การประเมินชีวิตของเรา ในขั้นตอนแรกคือการสำรวจดูว่าเรามีความสุขกับสิ่งต่างๆในชีวิตได้แค่ไหน ผู้เขียนบอกว่าเรามักเป็นตัวของตัวเองในบางด้านของชีวิตมากกว่าด้านอื่นๆ เราจะรู้ว่าเราเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงในแต่ละด้านมากแค่ไหน ด้วยการดูว่าเรารู้สึกสบายใจและมีความสุขในด้านนั้นๆหรือเปล่า เช่นบางคนอาจจะรู้สึกมีความสุขมากๆเมื่ออยู่กับเพื่อนๆ แต่รู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ในที่ทำงาน นี่อาจเป็นเพราะเราได้เป็นตัวเองเวลาอยู่กับเพื่อนครับ แต่ต้องสวมหน้ากากเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่ได้อยากเป็นเวลาอยู่ที่ทำงาน ในขั้นตอนที่1นี้ เบเยอร์ผู้เขียนได้แนะนำให้เราประเมิน 6 ด้านหลักของชีวิตดังนี้ครับ ด้านที่1คือความสัมพันธ์กับตัวเอง ในด้านความสัมพันธ์กับตัวเองเป็นพื้นฐานที่สำคัญ เพราะมันเกี่ยวกับการพูดคุยกับตัวเอง การดูแลตัวเอง และความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองครับ ถ้าเราเป็นตัวของตัวเอง เราจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจตัวเอง มั่นใจในตัวเอง และยอมรับในตัวเองได้ แต่ถ้าเราหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของเราไป เราอาจจะวิเคราะห์หรือก่นด่าตัวเองอย่างรุนแรง และไม่ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าเรามักจะพูดกับตัวเองในใจยังไง ถ้าเราชอบบ่นด่าตัวเอง หรือตำหนิตัวเองอยู่บ่อยๆ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอยู่ครับ ต่อมาด้านที่2ครับ ความสัมพันธ์กับผู้อื่น คุณภาพของความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็บอกอะไรเราได้มากครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองได้เมื่ออยู่กับใครบางคน นั่นแสดงว่าความสัมพันธ์นั้นดีต่อเรา แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องปิดบังความรู้สึก ทำตัวเกรงๆ หรือเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเราในเวลานั้น นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นั้นไม่เหมาะกับเราครับ ในสังคมไทยเรามักถูกสอนให้เกรงใจผู้ใหญ่ไม่โต้เถียง ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เราก้ำกลืนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ การรู้จักแสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์ โดยยังคงให้ความเคารพต่อผู้อื่น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ด้านที่3ครับ ด้านของสุขภาพกาย วิธีที่เราดูแลร่างกายก็บอกได้มากว่าเรากำลังเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเรามากแค่ไหน ถ้าเราเป็นตัวของตัวเอง เรามักจะมีนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ มีพลังงานสูง และรู้สึกดีกับร่างกายของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย เราอาจจะละเลยร่างกายและทำร้ายสุขภาพตัวเองอยู่ เช่นบางคนก็ทำงานหนักจนลืมกินข้าวให้เป็นเวลา พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย แบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังละเลยความต้องการพื้นฐานของร่างกายเราอยู่ ด้านที่ 4 คือการพัฒนาความรู้และทักษะ เบเยอร์ผู้เขียนเชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของเราส่วนใหญ่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ ถ้าเราเป็นตัวของตัวเอง เราจะรู้สึกมีพลัง และมีแรงบันดาลใจเมื่อได้พัฒนาทักษะที่เรารัก แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เราอาจจะรู้สึกเฉยๆ ไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือไม่กล้าที่จะเผชิญความท้าทายต่างๆ ลองสังเกตดูนะครับว่าเรารู้สึกตื่นเต้นกับการเรียนรู้อะไรบ้าง อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะเราสนุกกับมันจนลืมเวลาไปเลย สิ่งเหล่านั้นอาจเป็นสิ่งที่ตรงกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้ครับ ด้านที่ 5 ครับ คือด้านของอาชีพการงาน เมื่องานของเราสอดคล้องกับค่านิยม ความสนใจ และความสามารถที่แท้จริงของเราเอง เราจะรู้สึกมีเป้าหมายและสนุกกับงานที่ทำทุกวัน แต่ถ้างานของเราไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง เราอาจจะรู้สึกเบื่อ หมดพลัง หมดไฟ และรู้สึกเดินไปแบบไร้ทิศทางครับ อย่างเช่นในสังคมบ้านเราหลายๆคนมักจะเลือกอาชีพเพราะความมั่นคง เงินเดือนที่ฐานสูง หรือเพราะพ่อแม่อยากให้ทำ แต่ไม่ได้เลือกเพราะใจรัก ทำให้หลายคนต้องทนทำงานที่ไม่ชอบไปวันๆเป็นระยะเวลานานๆครับ และด้านสุดท้ายครับคือด้านของความเชื่อและจิตวิญญาณ สำหรับหลายๆคนการรู้สึกเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองเป็นส่วนสำคัญของตัวตนที่แท้จริง การมีความเชื่อหรือศรัทธาในบางสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา ปรัชญาชีวิตหรือการทำความดี จะช่วยให้เรารู้สึกสงบและมีทิศทางในชีวิตที่ชัดเจนขึ้นครับ แต่ถ้าเราสูญเสียการเชื่อมต่อในด้านนี้ไป บางคนอาจจะรู้สึกหลงทางหรือไม่เห็นความหมายของชีวิตเลย ในสังคมไทยเราที่เติบโตมาพร้อมกับพุทธศาสนา หลายคนอาจจะพบว่าการกลับไปเชื่อมต่อกับหลักธรรมคำสอน หรือการทำบุญทำทาน มักช่วยให้จิตใจสงบและมีความสุขได้มากขึ้น และมีความสุขได้ง่ายขึ้นด้วยครับ เรามาต่อในขั้นตอนที่2นะครับ คือการสร้างตัวละครของพฤติกรรมของเราขึ้นมา หลังจากที่เราประเมินชีวิตในแต่ละด้านแล้ว เราจะรู้ว่าเราเป็นตัวของตัวเองในด้านไหนบ้าง แล้วเราก็จะรู้ว่าเราแสดงพฤติกรรมยังไงอยู่ เมื่อเราเป็นตัวของตัวเองและแสดงพฤติกรรมอย่างไร เมื่อเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เช่นเราอาจสังเกตว่าเมื่อเราอยู่กับเพื่อนสนิท เราจะพูดคุยอย่างมั่นใจและเป็นคนเปิดเผย แต่เมื่ออยู่กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเรากลับกลายเป็นคนที่เงียบ และต้องระมัดระวังคำพูดอยู่เสมอ ในเรื่องนี้ผู้เขียนแนะนำให้เราทำสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ นั่นคือการสร้างตัวละครขึ้นมา2ตัว ตัวละครตัวแรกแทนตัวเราเองเมื่อแสดงพฤติกรรมที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง ตัวละครตัวที่2แทนตัวเราเมื่อเราแสดงพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง ให้สร้างตัวละครเหล่านี้ให้ชัดเจนครับ และมีชีวิตชีวา ตั้งชื่อให้ตัวละครแต่ละตัวด้วยนะครับ รวมทั้งต้องมีลักษณะทางกายภาพ วิธีการพูด และบุคลิกเฉพาะตัว เช่นเราอาจจะตั้งชื่อตัวละครที่สื่อสารได้อย่างมั่นใจว่าน้องตะวัน ซึ่งเป็นคนตัวสูง ท่าทางสง่าผ่าเผย พูดจาชัดเจน และเป็นคนอบอุ่น ส่วนอีกตัวละครที่กลายเป็นคนที่ต้องคอยปกป้องตัวเอง อาจจะชื่อน้องเม่น ซึ่งเป็นคนตัวเล็กครับ หลังค่อม พูดจาพึมพำและคอยหลบสายตาคนอื่น วิธีนี้จะช่วยให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นว่า ตอนนี้เรากำลังแสดงพฤติกรรมแบบไหนอยู่ เมื่อเราเริ่มรู้ตัวว่ากำลังแสดงพฤติกรรมที่ไม่ใช่ตัวเราเอง เราก็สามารถหยุดและเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นครับ เช่นครั้งต่อไปเมื่อเรารู้สึกอึดอัดในงานสังสรรค์และอยากจะหลบมุม เราอาจจะรู้ตัวว่า อ้าว นี่น้องเม่นกำลังเข้ามาควบคุมพฤติกรรมเราแล้วนะ เราก็จะสามารถหยุดและคิดได้ว่าจริงๆแล้วเราอยากจะถอยออกมาจากสถานการณ์นี้หรือเปล่าครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 3 คือการตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง สุดท้ายเราจะใช้ตัวละครที่เราสร้างขึ้น และความตระหนักรู้หรือรู้ตัวเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเอง มาช่วยในการตั้งเป้าหมายที่สะท้อนค่านิยมและความชอบที่แท้จริงของเราครับ การทำตามเป้าหมายเหล่านี้จะช่วยให้เราลดช่องว่างระหว่างตัวเราในปัจจุบัน กับตัวตนที่แท้จริง ซึ่งจะช่วยนำเราไปสู่ชีวิตที่มีความหมายและได้ถูกเติมเต็มได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ยิ่งเราทำตามเป้าหมายที่ตรงกับตัวตนเราแท้จริงมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเริ่มมองว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นมากขึ้น เช่นถ้าเป้าหมายเราคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยมากขึ้น ทุกครั้งที่เราพยายามเปิดใจในการสนทนา จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่สื่อสารได้อย่างเปิดเผยจริงๆ และเรายังคงแสดงออกอย่างเปิดเผยต่อไป เพราะนั่นคือสิ่งที่คนสื่อสารอย่างเปิดเผยทำ สำหรับวิธีการตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงสามารถทำได้ดังนี้นะครับ ในเรื่องนี้ผู้เขียนแนะนำไว้ว่าให้ตั้งเป้าหมายโดยลองถามตัวละครที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเราว่าอยากเป็นยังไงและอยากมีประสบการณ์อะไรในทั้ง 6 ด้านของชีวิต ตัวละครนี้เป็นตัวแทนทั้งของตัวตนที่แท้จริงและชีวิตในอุดมคติของเรา การสำรวจว่าตัวละครนี้ต้องการอะไรจากชีวิตและจะทำยังไงถ้ามีอำนาจควบคุมพฤติกรรมของเราได้เองจะช่วยให้เรากำหนดเป้าหมายที่เข้ากับตัวเราจริงๆและช่วยให้เราเข้าใกล้สิ่งที่เราต้องการมากขึ้นครับ และในเรื่องของวิธีทำให้บรรลุเป้าหมายผู้เขียนแนะนำว่าเรามีโอกาสทำตามเป้าหมายใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงและก้าวไปสู่การมีชีวิตในอุดมคติได้มากขึ้นถ้าเราใช้วิธีการตั้งเป้าหมาย 4 แบบนี้ครับ แบบที่ 1 คือมุ่งเน้นในสิ่งที่เราควบคุมได้เพื่อให้เราสามารถลงมือทำได้ทันทีแทนที่จะหมกมุ่นกับปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราตัวอย่างเช่นถ้าเป้าหมายของเราคือการเอาชนะความเคยชินที่จะหลีกหนีการสนทนาที่อึดอัดกับคู่ชีวิตของเราให้เรามุ่งเน้นที่การพัฒนาความสามารถในการแสดงความรู้สึกของเราอย่างเปิดเผยแทนที่จะพยายามควบคุมปฏิกิริยาของคู่ชีวิตของเรา หรือถ้าเรามองในอีกบริบทของคนไทยเรานะครับเช่นถ้าเรารู้สึกว่าที่ทำงานที่ทำอยู่ไม่ยุติธรรมครับแทนที่จะมัวโกรธและบ่นว่าหัวหน้าไม่ดีเราก็มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะของตัวเองให้ดีขึ้นและมองหาโอกาสใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้จะดีกว่าครับ แบบที่2ครับตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีกำหนดระยะเวลาไว้ด้วย เพื่อให้เรารู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่อะไรและสามารถวัดความก้าวหน้าได้ มาดูตัวอย่างในเรื่องนี้กันครับเราอาจตั้งเป้าหมายที่ว่าจะพูดคุยเรื่องที่ยากๆกับคู่ซ้อมของเราภายในสิ้นเดือนนี้ แทนที่จะบอกว่าฉันจะออกกำลังกายให้มากขึ้นซึ่งไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับให้เปลี่ยนเป็นบอกว่าฉันจะเดินเร็ววันละ30นาทีอย่างน้อย5วันต่อสัปดาห์โดยเริ่มตั้งแต่วันจันทร์หน้าเป็นต้นไปแบบนี้จะดีกว่าเยอะเลยครับ และแบบที่3ครับแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นตอนเล็กๆเพื่อช่วยให้เรามุ่งเน้นในสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เราก้าวหน้าตามที่ใจตั้งไว้ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ก่อนการสนทนากับคู่ซ้อมในใจของเราเราอาจจะเขียนความคิดเกี่ยวกับหัวข้อนั้นลงบนกระดาษหรือฝึกพูดแสดงความรู้สึกหน้ากระจกเพื่อเสริมความมั่นใจก่อนครับ หรืออีกตัวอย่างถ้าเป้าหมายของเราคือการเขียนหนังสือให้ได้สักเล่มหนึ่งเราอาจจะแบ่งเป็นขั้นตอนเล็กๆเช่นเขียนโครงเรื่องวางแผนตัวละครและเขียนวันละหนึ่งหน้าเป็นต้นนะครับ และแบบสุดท้ายครับแบบที่ 4 ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ที่สามารถช่วยเราให้เรารับผิดชอบต่อเป้าหมาย และให้กำลังใจเราขณะที่เรากำลังทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมาย สำหรับตัวอย่างในเรื่องนี้ครับ ขอให้เพื่อนที่ไว้ใจได้ช่วยฝึกซ้อมการสนทนากับเรา และขอคำแนะนำจากพวกเขาบ้างครับ ในสังคมไทยเรามักจะไม่ค่อยพูดถึงความรู้สึกหรือปัญหาของเรา แต่จริงๆแล้วการมีคนที่เราไว้ใจได้และสามารถเปิดใจคุยกับเขาได้ จะช่วยให้เราก้าวผ่านความท้าทายต่างๆได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ หนังสือ Best Self ของ MikeBayer สอนให้เรารู้ว่าการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราลดช่องว่างระหว่างคนที่เราเป็นและคนที่เราอยากเป็น เราได้เรียนรู้ว่าตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้กดดันตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ เพื่อให้เข้ากับสังคมได้ดี ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เราห่างไกลจากสิ่งที่เรารักและเราเชื่อจริงๆ เมื่อเราไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง เรามักจะตัดสินใจผิดพลาด และรู้สึกไม่พอใจในชีวิตนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพเพื่อบรรเทาความรู้สึกไม่สบายใจของตัวเอง แต่เราสามารถกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงได้ด้วยการประเมินชีวิตของเราในด้านต่างๆ สร้างตัวละครที่แสดงพฤติกรรมทั้งที่ตรงและไม่ตรงกับเรา และตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับค่านิยมและความชอบที่แท้จริงของเราได้ เมื่อเราเริ่มใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงได้แล้ว เราจะพบว่ามันง่ายขึ้นครับที่จะตัดสินใจและมีความสุขมากขึ้น และรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น และไม่ว่าคุณจะอยู่ช่วงไหนของชีวิต ก็ไม่สายเกินไปครับที่จะเริ่มค้นหาและเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะสามารถสร้างชีวิตที่คุณรักได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วครับ สามารถพบกับสรุปหนังสือแบบนี้ได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 โมงเช้าครับ วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ